กองแรกไก่สีฟ้ากองที่สองหนอนสีเหลืองกองที่สามไก่สีเขียวนะ กดพอดหยุดเลือกกองไพ่ที่ท่านชอบได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่ง คุณเป็นชาวธาตุใดราศีใดนะคะ เล่นได้ทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะคะ เล่นได้ตลอดเวลานะคะ เป็นหัวข้อ Pick a Deck แบบ timeless นะคะ ระยะเวลาเราไม่กำหนดนะ สามารถเข้ามาเล่นนะคะ เพื่อตรวจสอบความรักความสัมพันธ์แล้วก็ความรู้สึกระหว่างคุณกับเขาเนาะ King of Cup เลยทีเดียวนะจ๊ะ บางคนบางท่านเนาะคบคุยอยู่กับชาวธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะคะ The Moon คบคุยอยู่กับชาวราศีมีน สี่ดาบนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะ หรือว่าจะเป็นชาวธาตุอื่นราศีอื่นได้นะคะ ก็สำหรับคนที่เข้ามาเลือก กองไพ่กองที่หนึ่งเนาะความรักความสัมพันธ์ก็ไปคบไปคุยอยู่กับคนที่มีอายุมากกว่านะคะ ความรักครั้งนี้ก็ค่อนค่อนข้างที่จะเหมือนกับว่าคล้ายๆที่จะจริงจังนะคะเขาเข้ามาจีบเข้ามาเตาะคุณเนี่ยเหมือนกับว่า แรกๆนะคะก็เหมือนกับโอ้ดูจริงจังจังเลยเนาะแต่ช่วงระยะเวลานี้ดูห่างๆเงียบๆกันไปนะคะ อาจจะเหมือนกับว่า ความรักความสัมพันธ์นี้เริ่มจะ ที่จะหมด passion กันแล้วหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเขาคิด อยากจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณหรือเปล่าเนาะเรามาดูความคิดของเขากันดีกว่านะคะ The Fool ได้ก็ดีนะจ๊ะความคิดของเขาเนี่ยคือเรื่อยๆนะคะ คือหมายถึงว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาอาจจะคบคุยหลายคนหรือเปล่านะคะ หรือว่าเขามีตัวเลือกมากมายนะคะ The Lover ด้วยเนี่ย แล้วก็ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะนะคะ เป็นคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนแล้วนะ เป็นคนเก่านะคะ เป็นเพื่อนเก่าสมัยเรียน เพื่อนเก่าสมัยทำงาน หรือว่าคนคุยเก่าๆนะคะ ที่ ที่หายกันไปนานแล้วแล้วกลับมาคุยกันอีกครั้งเนาะ ดูเหมือนกับว่าตัวคุณกับเขาเนี่ยรู้จักกันมามากพอแล้วนะคะ แล้วก็ความรักความสัมพันธ์นี้มันอาจจะดูห่างๆกันไปนะคะ ในการที่เขาห่างไปตอนเนี้ยเขากลับมาครั้งนี้เขาอยากจะพูดความในใจนะคะ ที่มันอัดอั้นตันใจนะคะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยอืมอยากจะจริงจังสักทีเนาะอยากจะแสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะคะ The Emperor ก็มาเนาะ แสดงความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของแล้วก็กลับมาบอกรักนะคะว่าเออจะเอายังไงดีกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ระยะทางที่มันห่างไกลกันบางคนบางท่านเนาะคุยอยู่กับชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดนะคะ ระยะทางที่มันห่างไกลกัน ก็เลยเหมือนกับว่าหายหายกันบ้างนะคะ หรือว่าทักแชทคุยกันบ้างนะคะ แต่ก็มีความรู้สึกนะคะคิดถึงกันอยู่เนาะ บางคนบางท่านนะคะ อาจจะ คุณอาจจะปฏิเสธเขาไปแล้วก็ได้นะคะ กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ เขาก็เลยเหมือนกับว่ากลับไปตั้งหลักก่อนนะคะ เพื่อที่จะเนี่ยเห็นไหม The Hermit นะคะ เขากลับไปตั้งหลักก่อนว่าคุณน่ะ คิดยังไงกับเขากันแน่นะคะ เขาอาจจะกลับมาครั้งนี้นะคะ เพื่อจะมาบอกความในใจหรือว่าจะมาบอกนะคะ ความรู้สึกนะคะ ที่เขาอยากจะมีต่อคุณนะอยากจะสร้างอนาคตไปกับคุณนะ จริงๆแล้วเนี่ย คือไอ้ที่ที่ผ่านมานะ อาจจะแสดงความที่แบบว่า พอทำความรู้จักกับคุณแล้ว ครั้งนี้กลับมานะคะ อยากจะมาจริงจังกับคุณอะไรประมาณนี้ อยากจะมีสัมพันธ์ลึกซึ้งกับคุณนะคะ มาดูซิว่าเขาจะจริงจังสักแค่ไหนนะคะ คนคนนี้เขาจะจริงจังสักแค่ไหนเนาะ จริงจังสินะคะ เห็นหกคทาไหมคะ เขาจะบอกความรู้สึกในใจที่มีต่อคุณนะคะ อยากจะให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันถูกต้องนะคะ ถูกประเพณีนะคะ แล้วถึงขนาดขั้นแบบว่า พัฒนาความรักความสัมพันธ์นะคะ สี่คทานะคะ ถึงขนาดแบบแบบว่าสร้างเนื้อสร้างตัวสร้างครอบครัวไปด้วยกันเลยอะไรประมาณเนี้ย อืม คือแต่งงานเถอะน้องอะไรประมาณนี้เนาะ กลับมาครั้งนี้เพื่อจะ แสดงความจริงใจต่อคุณนะคะ King of Wands นะ ความมั่นอกมั่นใจในตัวเขาครั้งเนี้ย จะเหมือนกับว่า มาแสดงออกให้คุณได้รู้นะคะว่าเฮ้ย ที่หายไปเนี่ยคือหายไปตั้งหลักนะ ไม่ได้หายไปไหนนะคะ ไม่ได้มีคนจีบ ไม่ได้มีคนคุยเยอะเลยนะคะ คืออยากจะกลับมาครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เพื่อที่จะแสดงความในใจความรู้สึกดีๆที่มีต่อคุณยังมีความมั่นคงต่อคุณเสมอนะคะ อย่าคิดมากอย่าคิดเยอะนะ อย่ากลัวความรักความสัมพันธ์นี้ถึงแม้ระยะทางที่มันจะห่างไกลกันเนี่ย แต่ยังไงซะเราก็สามารถเดินทางมาเจอกันได้นะคะ ไม่ว่า จะห่างไกลกันแค่ไหนนะ แต่ความรู้สึกนะคะ ยังอยากใกล้เธอยังคิดถึงเธอเสมอนะ จะมีคำหวานนะคะ จากใจเขานะ พูด ประโลมนะคะ พูดออดอ้อนออซ้อคุณนะ คุณจะต้อง หลงไหลนะคะ แล้วก็เคลิบเคลิ้มไปกับคำพูดของเขาแน่นอนนะ ครั้งนี้จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่เขาจะมาบอกความในใจต่อคุณนะคะ อืม จะมีความจริงจังมากแค่ไหนก็คือเห็นสี่คทาไหมคะ เขาจะจริงจังมาก ถึงขนาดแบบว่าอยากจะสร้างครอบครัวไปกับคุณเลยทีเดียว คนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ The Lover นะคะไพ่ Romance Angel จะออกมาแนะนำอะไร Forgiving and Learning นะคะ Finance and Career You deserve love Cheer up นะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่คนที่หนึ่งเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนดีนะ คุณสมควรที่จะได้รับความรักที่ดีๆจากเขานะคะ แล้วก็ ขอให้คุณให้อภัยเขาด้วยนะคะ กับความรักที่ผ่านมาที่เขาอาจจะแสดงความเหมือนกับว่าขี้เล่นนิดนึงเนาะเขาเป็น The Fool เนาะฉะนั้นตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่รู้สึกนะคะว่าเขารักคุณจริงๆนะคะ ที่เขาหายไปเนี่ยหายไปทำอะไรนะคะ การเงินอาชีพของเขาก็สำคัญฉะนั้นนะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่กำลังอยู่ในวัยทำงานวัยสร้างเนื้อสร้างตัวก็ได้นะคะ การหายไปครั้งนี้ของเขาเหมือนกับว่าไปสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตนะคะ เห็นเหมือนกับว่าแม่หมอเห็นเจ็ดถ้วยขึ้นมาเนาะเหมือนกับว่าเขาไปสร้างฐานะสร้างครอบครัวสร้างการเงินนะคะ เพื่อที่จะกลับมา ทำให้ความรักความสัมพันธ์นี้มันมั่นคงแล้วก็เป็นจริง สามารถสร้างครอบครัวไปกับคุณได้ คนที่เลือกของใบของที่หนึ่งนะคะ ฉะนั้น cheer up นะคะ ขอเขาจะกลับมาขอกำลังใจจากคุณด้วย แล้วก็อยากจะให้คุณนะคะ เรียนรู้ในความรักความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ให้โอกาสเขานะคะ ในความรักความสัมพันธ์นี้ได้พัฒนาต่อกันนะคะ แล้วก็ความรู้สึกนะคะ ที่ดีๆต่อกันครั้งนี้อยากจะให้มันเป็นจริงในอนาคตข้างหน้านะคะหกคทาขึ้นมานะคะ ฉะนั้นนะคะ เปิดโอกาสให้หัวใจตัวเอง แล้วก็เปิดโอกาสให้เขาด้วยนะ ประมาณนี้นะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งนะคะ ก็ดูมีความรักความจริงใจที่มอบให้แก่กันอยู่นะคะ ก็สามารถ คนที่เลือกกองไพ่กองที่หนึ่งสามารถไว้วางใจความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้กับคนคนนี้ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ คนที่เลือก กองไพ่กองที่สองนะคะ หนอนสีเหลือง สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองเรามาดูพลังงานของคุณและเขากันเป็นชาวธาตุใดราศีใดนะ เจ็ด เหรียญนะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะ Knight of Swords ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม เก้าดาบนะคะ ชาวธาตุลมมิถุนตุลกุม พลังงานของคุณและเขา มันเป็นความรักความสัมพันธ์ความรู้สึกที่เขารอคอยมานานแล้ว ครั้งนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนเก่าอีกแล้ว คนเก่าคนเดิม ที่เคยคบเคยคบเคยคุยกับคุณเนี่ย เขาจะกลับมา take action อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เขาห่างหายแล้วก็เงียบไปนานนะคะ เขารู้สึกว่าเขาคิดถึงคุณมาก กินไม่ได้นอนไม่หลับเธอเดียวเลยนะ ก็ความรักความสัมพันธ์นี้เขาอดทนนะคะ เหมือนกับว่ากลับไปคิดกลับไปทบทวนนะคะ กว่าจะที่จะ take action กลับมาได้ครั้งเนี้ยคือคิดมากคิดเยอะพอสมควรนะคะ ว่าจะเอาไงกับความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ที่หายหายไปเนี่ย ที่เงียบๆไปเนี่ย จะกลับมาทำอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองเนาะ The Hierophant นะคะ แหมหายไปบวชหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าหายไปจำศีลนะคะ แปดคทานะคะ กลับไปครั้งนี้คือน่าจะ ที่เขาหายไปกลับไปครั้งนี้บางคนเนาะคู่ครองคู่รักของคุณเขาอาจจะไปจำศีลก็ได้นะ ไปเข้าวัดจำศีลถือศีลนะคะ ปฏิบัติธรรมนะคะ เพื่อที่จะกลับมา take action เพื่อที่จะเหมือนกับว่า ปรับเปลี่ยนทัศนคติของเขานะคะ เขาอาจจะทำผิดพลาดกับคุณก็ได้นะ หรือว่าทำให้คุณเสียใจ หรือว่าทำให้คุณคิดมากคิดเยอะในความรักความสัมพันธ์เขาหายไปไปบวชหรือเปล่านะคะ หรือว่าไปศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนกลับมาครั้งนี้นะ กลับมาแบบด่วนๆเลยนะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม เขากลัวคุณเปลี่ยนใจนะคะ ไปเหมือนกับว่าไปรับไปชอบไปคุยกับคนอื่นนะคะ คือ ในความคิดของเขานะ ยังรักคุณแล้วก็มั่นคงกับคุณเสมอนะ สี่คทาแล้วก็หนึ่งเหรียญเนี่ย Queen of Cups เนี่ย ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมานะคะ ไม่ว่าคุณหรือเขานะคะ จะมีปัญหากันในเรื่องใดก็ตามนะคะ หรือว่าตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่รู้ความรู้สึกของตัวเองก็ได้เนาะ เหมือนกับว่าตอนนั้นน่ะ Queen of Cups อะความรู้สึกของเขาเขาอาจจะเก็บไว้ในใจ คือเขาเป็น Knight of Swords อะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายที่แบบว่า มีอีโก้แล้วก็มีแบบเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ ตอนนั้นคืออาจจะยังไม่กล้าหรือว่าอาจจะรู้สึกเขินอายนะคะ ที่ไม่กล้าที่จะบอกรักคุณนะคะ ตอนนี้เขากลับมาแล้วนะคะ เขาจะเป็นเหมือนกับว่า Page of Wands อะจะเป็นเด็กแสดงความเป็นเด็กหรือว่าแสดงความที่แบบมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีอายุน้อยกว่าคุณ หรือว่าคุณมีอายุน้อยกว่าเขานะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือเขาจะแสดงความจริงใจกับคุณนะ The Hierophant เนี่ย ทุกอย่างนะคะจะทำให้มันถูกต้องนะคะ ถูกศีลธรรม ถูกจารีตถูกประเพณีนะคะ ไม่ว่าจะเหมือนกับว่ากลับมาครั้งนี้นะคะ เขาจะอาจจะถึงขั้นแบบว่ามาพูดหรือว่าตกลงปรงใจนะคะจัดพิธีแต่งงานงานมั่นนะคะ พูดคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นทางการเลยทีเดียวนะคะ Knight of Pentacles เนี่ย ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ตอนนั้นคือไม่ได้บอกความในใจกับคุณ แล้วก็มันก็จบลงนะคะ The Tower เนี่ย บางคนบางท่านก็ ห่างหายจากการคบกันคุยกันไปนานนะคะ ทั้งๆที่ยังรักกันอยู่เนาะเนี่ยสิบดาบ in reverse นะคะ ช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเหมือนกับว่ามันเจ็บปวดนะคะ เขากลับไปทำใจนะคะ แต่เขาทำไม่ได้นะสิ เขาลืมคุณไม่ได้นะ คนที่เลือกกองบ้านกองที่สองเนี่ย เขาก็เลยกลับมา เพื่อที่จะกลับมาทำทุกอย่างให้มันเป็นความจริงอ่ะ อืม กลับมาบอกรักคุณนะคะ กลับมาบอกความในใจที่มีความรู้สึกยังไงต่อคุณเนาะกลับมาเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ อ่าสองเหรียญก็ขึ้นมานะคะหรือว่าในช่วงระยะเวลานั้นเขาอาจจะยังไม่พร้อมในเรื่องของการเงินก็ได้นะคะที่จะ สร้างฐานะสร้างครอบครัวไปกับคุณนะคะก็เลยเหมือนกับว่าอืม ตอนนั้นเขาอาจจะมีตัวเลือกเยอะคุยเยอะอะไรประมาณนี้เนาะหรือว่าเขามีเรื่องราวนะคะ บางคนบางท่านก็คบคุยอยู่กับคนที่เขาเคยมีครอบครัวแต่งงานมาแล้วนะคะแล้วก็ ตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่เคลียร์ยังไม่จบกับครอบครัวของเขานะคะพอเหมือนกับว่าจะมาสานสัมพันธ์กับคุณก็เลยเหมือนกับว่าคิดมากคิดเยอะนะคะเขาก็เลยไปเคลียร์ตัวเองนะคะให้เหมือนกับว่าโสดก่อนนะคะเพื่อที่จะกลับมา บอกความในใจกับคุณนะคะมา take action อีกครั้งหนึ่งนะคะเขายังมีคุณอยู่ในใจเสมอเลยเนาะความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยากให้มันลึกซึ้งนะคะอยากให้มีความ เหมือนกับว่าพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปในรูปแบบของผู้หลักผู้ใหญ่อะเอออยากจะสานสัมพันธ์แล้วก็จัด จัดพิธีแต่งงานกันแล้วก็สร้างฐานะสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะคะเขาก็อยากมีครอบครัวที่มันมั่นคงอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความในใจที่มีต่อคุณก็คือนะคะ จะกลับมา take action อีกครั้งหนึ่งมาบอกความในใจกับคุณแล้วก็เหมือนกับว่ามาสร้างครอบครัวไปกับคุณด้วยนะคะคุณพร้อมที่จะเปิดใจพร้อมที่จะรับมิตรภาพไมตรีจากเขาหรือไม่นะคนคนเดิมของคุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่นะคะแนะนำ คนที่เลือกกองไพ่กองที่สองเนาะ attraction นี่ไง หลังจากที่ระยะเวลาที่ผ่านมาเขาอาจจะเหมือนกับว่าเข้ามาจีบคุณเหมือนกับว่ามา มาทิ้งภาชนะไว้แล้วก็หายไปอะไรประมาณนี้ new love เนาะ trust opportunity clock สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองนะคะ The Romance Angel แนะนำว่า ความไว้วางใจรักครั้งใหม่แรงดึงดูดนะคะแล้วก็โอกาสที่มันเหมาะสม ตอนนี้นะคะน่าจะเหมือนกับว่ามันเป็นโอกาสที่มันเหมาะสมระหว่างเขากับคุณแล้วนะที่เขาจะกลับมา take action กับคุณนะคะขอให้รักครั้งนี้นะคะที่เขากลับมาเนี่ยมันเป็นรักครั้งใหม่สำหรับคุณแล้วก็เป็นรักครั้งใหม่สำหรับเขาด้วยแล้วก็ขอให้คุณให้โอกาสเขาด้วยนะคะในการกลับมาครั้งนี้นะคะเออช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยคือเหมือนจะอาจจะเหมือนกับว่าหายเงียบไปเลยโดยที่ไม่บอกไม่ลาไม่กล่าวนะคะกลับมาครั้งนี้เพื่อที่จะ take action แล้วก็บอกความในใจนะคะแล้วก็ สร้างสรรค์ สานสัมพันธ์ความรักไปกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะขอให้คุณให้โอกาสเขาด้วยนะคะความในใจที่เขาอยากจะบอกคุณก็ประมาณนี้เนาะ สำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สองเนาะ ก็น่าจะเป็น new love นะคะกับคนใหม่ก็ได้นะ หรือว่าเป็น new love กับคนเก่าที่เขากลับมา take action อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ยินดีด้วยนะสำหรับคนที่รอคนเก่าๆนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ คนที่เขาอยากจะมีความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะ แบบลึกซึ้ง เขาคือใครนะคะ เขาจริงจังแค่ไหน เรามาดูพลังงานของคุณและเขากัน เป็นชาวธาตุใดราศีใดนะ เราเข้ามาเล่นนะคะ เพื่อความสนุกเพื่อขำๆนะคะ อย่าซีเรียสอย่าจริงจังหรือ Tower ขึ้นมาทีเดียวเนาะ บางคนบางท่านคบคุยอยู่กับคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ ชาวราศี ธาตุลมเนาะ มิถุนตุลกุมนะคะ Ace of Swords หนึ่งดาบนะคะ จบกันไปแล้วเหรอคะ เก้าถ้วยเนาะ ถึงแม้มันจะจบกันไปแล้ว แต่ยังไงก็มีความรู้สึกดีๆ แล้วก็ยังหลงเหลือไว้เพียงความสุขนะคะ ระหว่างคุณกับเขาอะ Knight of Pentacles นะคะ บางคนบางท่านก็คุยอยู่กับชาวธาตุน้ำนะคะ หรือว่าตัวคุณเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก หรือว่าเป็นคนที่เกิดในวันอังคาร หรือเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ ความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมานะคะ ถึงแม้ว่ามันจะจบไป แบบฉับพลันทันด่วนโดยไม่ทันตั้งเนื้อตั้งตัว แต่มันก็ยังคงหลงเหลือไว้ ซึ่งเยื่อใยความรู้สึกที่ดีๆ ความสุขนะคะ ที่ยังคงมีให้แก่กันอยู่นะคะ อาจจะสามารถกลับมาอีกครั้งหนึ่งได้นะ ตัวเขาเองหรือว่าตัวคุณเองก็ยังรู้สึกว่าความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ยังสามารถพัฒนาต่อไปได้ ยังคงหลงเหลือไว้ความสุขนะคะ ความเป็นเพื่อนหรือว่ามิตรภาพนะคะ มันสามารถที่จะพัฒนาต่อไปได้นะคะ บางคนบางท่านก็ไปคบไปคุยอยู่กับคนที่เขาค่อนข้างที่จะ ตอนนั้นเขาอาจจะยังไม่รู้สึกนะคะ ว่าเขารักคุณหรือว่าชอบคุณจริงๆนะคะ แต่ช่วงระยะเวลาที่เขาหายไป หรือว่าจบการพูดคุยกับคุณไปเนี่ย เขารู้สึกดีๆกับคุณนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ใช่สำหรับเขานะ อืม คุณเป็นแสงสว่างนะคะ ที่เหมือนกับว่า คุณอาจจะไปให้คำแนะนำกับเขาก็ได้นะ ในเรื่องของความรักหรือว่าเป็นเพื่อนนะคะ หรือว่าเป็นพลังงานของคนที่รู้จักกันมาแต่เดิมแล้วอีกเนาะ ก็น่าจะเหมือนกับว่าเขาอาจจะมีปัญหาในเรื่องของ ความรักความสัมพันธ์หรือว่า จบความรักความสัมพันธ์มานะคะ แล้วตัวคุณเองเหมือนกับว่าไปช่วยเขาอะไปเยียวยาหัวใจเขาอะไรประมาณเนี้ย ทำให้เขารู้สึกดีๆขึ้น แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเขานะคะ ก็ดูเหมือนกับว่าพลังงานของคุณและเขาอะเป็น The Emperor แล้วก็เป็น The Empress เนาะ ตัวคุณเองอาจจะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายที่ผิดหวังในเรื่องของความรัก นะคะ อาจจะมีความรู้สึกที่มันคล้ายๆกัน แล้วก็เผอิญว่าไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ แล้วมันมีความรู้สึกว่าคลิกกันอะประมาณนี้เนาะ แต่ว่านะคะ อาจ อาจจะเหมือนกับว่า เออ พอให้กำลังใจกันหรือว่ามีการพูดคุยกัน แล้วก็มีความรู้สึกดีๆให้แก่กันเนี่ยเผอิญว่ามีความที่แบบว่ามีพลังงานที่ คุณและเขามันคล้ายๆกันอะ ตัวเขาเองพอจบความรู้สึกกับคนเก่าแล้วคือเขารู้สึกดีๆกับคุณเขาก็เลยอยากกลับมาสานสัมพันธ์กับคุณนะคะสิบเหรียญเนี่ย คือเขารู้สึกว่าคุยกับคุณแล้วมันมีความสุขนะคะมีความที่แบบสบายใจนะคะอืม ตอนนี้เขาน่าจะเหมือนกับว่าอยากจะคุยกับคุณนะคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามเนี่ย เออ เผอิญว่าไปเป็นศิลานีหรือว่าไปปลอบใจเขานะคะแล้วเขาก็กลับมามีความรู้สึกดีๆกับคุณนะคะประมาณนี้เนาะ หรือว่าเป็นช่วงของหัวใจทั้งสองคนยังว่างนะคะหรือว่าต่างคนก็ต่างโสดนะคะพอได้คุยกันพอได้เหมือนกับว่าปรับสารทุกข์สุขดิบด้วยกันแล้วก็เลยมีความรู้สึกดีๆต่อกันนะคะความรักความสัมพันธ์นี้นะคะเขารู้สึกว่าอยากจะพัฒนาไปกับคุณน่ะอยากจะคุยกับคุณนะคะบางคนบางท่านคบคุยอยู่กับคนทางไกลนะคะแล้วก็เผอิญว่า อาจจะเจอกันในโซเชียลออนไลน์นะคะหรือว่าแอปพลิเคชันหาคู่นะคะหรือว่าเป็นเพื่อนในเฟซในไลน์กันนะคะเผอิญว่าทักแชทมาเจอกันนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าคุยกันนิดนึงนะคะแล้วก็มีความรู้สึกดีๆมันมีพลังงานที่แบบว่าจูนหากันประมาณนี้เนาะพลังงานดึงดูดซึ่งกันและกันเผอิญว่าตอนนี้เขาก็โสดนะคะเขาก็เลยอยากจะเหมือนกับว่ามาจีบคุณประมาณนี้เนาะแล้วก็อยากจะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปกับคุณแต่ตอนนี้เขาอาจจะเหมือนกับว่าไม่กล้านะคะอาจจะแอบมองคุณอยู่นะกลัวว่าคุณจะไม่โสดจริงๆนะ คนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะกรุณาให้สัญญาณบอกเขาไปด้วยนะถ้าคุณโสดนะคะบอกเขาไปด้วยว่าคุณโสดนะคะคุณพร้อมแล้ว Wheel of Fortune เนี่ยเหมือนกับว่ากงล้อแห่งโชคชะตานะคะนำพาคุณและเขาให้มาเจอกันในช่วงระยะเวลาที่คุณกับเขากำลังโสดอยู่นะคะเขาคิดที่อยากจะสานสัมพันธ์ไปกับคุณนะคะเขาคิดที่อยากจะเข้ามาจีบคุณนะคนที่เลือกกองไพ่กองที่สามนะคะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ Romance Angel แนะนำอะไรนะ Let your friend help you deception stay optimistic about your love life Creative Wonderman นะคะสำหรับคนที่เลือกกองไพ่กองที่สาม Romance Angel แนะนำบอกว่า ขอให้คุณนะคะรักตัวเองแล้วก็มองโลกในแง่ดีนะแสดงความเป็นตัวเองออกมานะคะแสดงความเป็นแบบเจ้าหญิงเจ้าชายหรือว่าเป็นผู้ผู้หญิงหรือว่าสาวสวยนะคะผู้หญิงที่แบบว่าหวังดีนะคะผู้หญิงที่แบบว่า มีทัศนคตินะคะหรือว่าความคิดที่ดีๆนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าแสดงพลังงานดึงดูดนะคะคนที่เขาเข้ามาเนี่ยคือเขาอาจจะประสบพบเจอปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มันแย่ๆนะคะเผอิญว่าคุณก็เป็นผู้หญิงที่แบบว่าโลกสวยอะไรประมาณนี้ก็เหมือนกับว่าเขาเข้ามาที่จะระบายความทุกข์กับคุณนะคะก็มันก็เลยกลายเป็นความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่าคล้ายๆกับความเป็นเพื่อนนะคะประมาณนี้เนาะ ทำให้เขาเข้ามากล้าเหมือนกับว่าระบายความรู้สึกความในใจที่มี เหมือนกับว่าเขามีความทุกข์อ่ะเขาก็อยากได้เพื่อนนะคะที่จะ พูดคุยแล้วก็ปรับทุกข์นะคะกับคุณนะคะเผอิญว่าคุณก็เป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายแบบ ทัศนคติที่ดีอ่ะเป็นผู้หญิงที่แบบว่าคิดบวกนะคะประมาณนี้ก็เลยเขาก็อยากจะพูดจะคุยกับคุณประมาณนี้เนาะความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าแบบว่าความในใจที่คุณเผอิญว่าไปชอบเขาอะไรประมาณเนี้ย คุณก็บอกผ่านทางเพื่อนเขาได้นะคะหรือว่าความรักความสัมพันธ์นี้อาจจะเป็นเพื่อนกันนะคะหรือว่าเคยรู้จักกันมาแล้วนะคะก็บอกความรู้สึกนะคะที่แบบว่า เป็นเพื่อนนะคะที่มีความห่วงใยซึ่งกันและกันก็จะ คงไว้ซึ่งมิตรภาพที่ดีๆแก่กันนะคะ เขามีความรู้สึกว่ารักคุณแบบเพื่อน ความรู้สึกของเขานะคะแต่ว่ามันก็สามารถที่จะพัฒนาเป็น คนรู้ใจได้อะไรประมาณนี้เนาะมันเป็นพลังงานที่แบบว่าคือ Wonder Woman นะคะเป็นผู้หญิงที่สวยเลอค่านะคะหรือว่าเป็นคุณเหมือน เขามองคุณว่าเป็นเหมือนกับว่าทุ่งลาเวนเดอร์นะคะเป็นความรู้สึกที่ดีๆแล้วเขาคุยแล้วเขาสบายใจอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากจะอยู่กับคุณแล้วก็อยากคุยกับคุณคนที่เลือกกองไพ่คนที่สามนะประมาณนี้นะคะ ก็คลิปนี้เป็นคลิป Pick a Deck นะคะหัวข้อที่แบบว่าอืม โลกสวยนะคะรักเรามีเพียงแค่คุณและเขานะคะประมาณนี้นะสำหรับคนที่เข้ามาเล่นเกมนะคะความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นรูปแบบนี้หรือเปล่านะคะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้แม่หมอด้วยนะคะขอบคุณทุกการติดตามทุกการกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะ